มาม่าไข่ต้มนะครับเพื่อนๆรู้กันนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับกับตัวราคาเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคถัดไปที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่เดือนไม่อีกกี่ปีข้างหน้าแล้วนะครับที่เหล่าเกมเมอร์เองเนี่ยจะต้องรับชะตากรรมกันเอาไว้นะครับที่คาดคาดกันเอาไว้นะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่ที่กำลังจะออกมาจำหน่ายเก็งกันไว้ประมาณตีไว้ว่าจากนี้ไม่เกินหนึ่งปีแล้วนะว่ามันจะออกสู่ตลาดแล้วนะครับกับ Nintendo นั่นเองนะครับที่อาจจะจั่วหัวประเดิมมาเลยนะครับกับการปรับราคาขึ้นนะครับปรับราคาขึ้นก็เรียกว่าข่าวเนี้ยมันมีออกมาได้สักประมาณสัก สามสี่ วันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนทางปู่ดินเนี่ยก็คงจะได้รับรู้ข้อมูลกันไปแล้วนะครับว่าเออว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นกับตัวรุ่นใหม่นะครับกับ Nintendo Switch สอง ที่ที่คาดไว้ว่าจะใช้ชื่อตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับเราเองก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวประเด็นนี้กันหน่อยนะครับก็เรียกว่าถ้ามันมีการปรับตัว ในเรื่องของตัวราคาฮาร์ดแวร์เพิ่มขึ้นเนี่ย การเก็บเงินของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่จะซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่อไปเนี่ยก็จะต้อง คิดให้รอบคอบมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับถ้าประหยัดได้ในบางมื้อนะครับก็อาจจะประหยัดนะครับก็จะอาจจะประหยัดไข่ต้มก็อาจจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับแต่ราคาไข่ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็โอเคก็มนุษย์เราเองเนี่ยมันสามารถปรับตัวกันได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับก็อ่าวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับราคาเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ในยุคหน้ากันหน่อยดีกว่านะครับที่ข่าวเนี่ย เรียกว่าในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบรรดาเหล่าซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับที่ อยู่ในประเทศไต้หวันนะครับก็คงจะมีในเรื่องของตัวข้อมูลลงข้อมูลหลุดอะไรบางอย่างแหละออกมานะครับเพราะว่าเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยมันก็ผลิตมาจากผู้ผลิตหลายๆเจ้าแล้วก็มารวมประกอบกันกลายเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทาง Nintendo หนึ่งตัวนะครับดังนั้นมันก็จะประกอบด้วย ตัวฮาร์ดแวร์หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมระบายอากาศ sink นะครับตัว chipset นะครับตัวแรมตัว ROM อะไรต่างๆนะครับอันนี้แหละนะครับก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วถ้าใครที่อยู่ในสายการเงินนะครับหรือว่าไฟแนนซ์อะไรแบบนี้ผมว่าเขาก็คงจะรู้สึกเฉยๆนะครับกับข่าวตัวนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะต้องพบเจออยู่แล้วกับในโลกปัจจุบันนะครับแต่ว่าถ้าพวกเราเนี่ยที่เป็น เกมเมอร์ทั่วๆไปนะครับทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะเริ่มแบบโอ้โหหัวเสียกันอีกแล้วนะครับว่าโอ้โหทำไมราคาจะมาปรับเพิ่มกันอีกเหรอนะครับ ตอนนี้ค่าครองชีพก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับอืม ก็เล่นเกมมันน่าจะมีราคาที่ไม่ไม่ไม่แพงมากนะครับควรจะถูกลงหน่อยนะครับแล้วก็ไปเพิ่มในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ดีกว่าไหมหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับอย่าอย่าให้มันขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะครับราคาซอฟต์แวร์ก็ขึ้นแล้วราคาเครื่องเกมจะขึ้นอีกเหรอมันดูเหมือน double ใช่ไหมครับออขอสักครึ่งครึ่งได้ไหมนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังคงรักและอยากจะได้สัมผัสนะครับกับการใช้งานหรือว่าการเล่นเกมกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนั้นเนี่ยมันก็ต้องหลีกหนีไม่ได้นะเพื่อนๆก็ต้องจำใจอะนะก็ต้องอย่างที่ผมเนี่ยพยายาม บางมื้อก็ save save ไปก่อนนะครับ ไข่ต้มนะครับไข่ต้มนะครับไข่ต้มก็ ตัวราคาเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยถ้าเราลองมองย้อนดูนะครับกับ ในยุคแรกที่ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ สองพันสิบเจ็ด ก็อีกสองเดือนก็จะครบเจ็ดปีแล้วนะครับกับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่สามร้อยนะครับสามร้อยตีว่าสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าก็บัตรเป็นตัวเลขกลมๆนะครับกับ Nintendo Switch รุ่นแรกนะครับจะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยดอลลาร์นะครับก็ตีไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะเพื่อนๆถ้าเทียบกันในตลาดตอนนั้นก็ถือว่าอืมราคาโอเคนะครับกับเครื่องเล่นเกมที่มีการใช้งานได้ทั้งสองระบบแบบไฮบริดนะครับแบบไฮบริดนะครับพกพาก็ได้เล่นต่อกับจอทีวีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องเล่นเกมคอนโซลแบบไฮบริดของทาง Nintendo เนี่ยตัวนี้พุ่งกระฉูดเลยนะครับพุ่งกระฉูดเลยนะครับกับตัวยอดขายนะครับแล้วก็ทาง Nintendo เองเนี่ย ก็เหมือนกับทำให้เหมือนกับมีการคาดการประเมินกันไว้ล่วงหน้า กันอยู่แล้วก็ได้นะผมมองนะผมมองนะในความรู้สึกของผมนะครับเพราะว่าตัว Nintendo Switch เองเนี่ยก็มีตัวรุ่นปรับปรุงออกมาใช่ไหมครับกับตัวรุ่น โอ แอล อี ดี นะครับก็เรียกว่าพอมีตัวปรับปรุงออกมาเนี่ยในการเปลี่ยนในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับที่ใช้เป็นแบบ โอ แอล อี ดี เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับกับฮาร์ดแวร์ของอ่าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับแทนที่จะมีตัวราคาเนี่ยที่เท่าเดิม นะครับอืม เท่าเดิมนะครับเพราะว่า ตัวประมวลผลหลักเนี่ยในเรื่องของตัว chipset นะครับในการแสดงผลเนี่ยมันก็ยังเป็น chipset ตัวเดิมนะครับมันไม่ได้เป็นตัว chipset ที่มีการอัปเกรดที่สูงขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีฮาร์ดแวร์ที่อ่าเป็นชนิด โอ แอล อี ดี นะครับแต่ก็มองว่าตัวฮาร์ดแวร์ โอ แอล อี ดี เนี่ยในตลาดตอนนั้นนะครับที่ ตัว Nintendo Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ออกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีหน้าจอที่แบบโอ้โหใหม่จ๋านะครับเพราะว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี กันเยอะแล้วนะครับกันเยอะแล้วนะครับก็ก็มองว่าโอ้โหปรับราคาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณห้าสิบดอลลาร์เลยนะครับก็อยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์นะครับขึ้นมาเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับกับตัว Nintendo Switch โอ แอล อี ดี นะครับช่วงกลาง gen นะครับช่วงกลาง gen ก็เรียกว่าทาง Nintendo เนี่ยก็เหมือนที่จะ ทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเริ่มที่จะปรับสภาพ ของอ่าการ ที่จะเป็นเจ้าของในการซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo ของทางฝั่ง Nintendo นะครับว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันจะมีการปรับขึ้นแล้วนะประมาณนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะและตัวข่าวลือเนี่ยที่มันหลุดออกมาเนี่ยก็อ่ามันก็พอที่จะประเมินได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูตัวสภาพเศรษฐกิจของทั้งโลกเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันไม่มีความแน่นอนสักเท่าไหร่แล้วนะในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวภัยพิบัตินะครับเรื่องของการเกิดสงครามนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโรคระบาดนะครับที่ถ้าเราย้อนไปอยู่ในยุคก่อนนะครับอย่างเช่น Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกเนี่ยไม่มีใครคิดใช่ไหมครับว่าโรคระบาดจะเกิดขึ้น ที่แบบ ชนิดที่เรียกว่าชัตดาวน์กันเกือบทั้งโลกนะครับเกือบทั้งโลกนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสงครามนะครับสงครามต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับแล้วก็มันก็รู้สึกว่าบางจุดเนี่ยมันก็จะมีการบานปลายเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองแหละมันก็เป็นสิ่งที่ผู้ผลิตอย่าง Nintendo เองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ control ได้นะครับไม่สามารถที่จะไป มีอำนาจที่จะแบบโหหยุดนะครับหยุดทำสงครามก่อนตอนนี้จะขายเครื่องเล่นเกมนะครับมันทำไม่ได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวภัยพิบัติโรคระบาดนะครับดังนั้นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงต่างๆเนี่ยทางผู้ผลิตเองเนี่ยก็คงจะต้องประเมินไว้แหละแล้วแหละนะครับว่าการที่จะทำราคาเครื่องเล่นเกมเนี่ย ให้มันถูกลงกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงเหล่าเกมเมอร์ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยมันดูแล้วมัน ดูแล้วสุ่มเสี่ยงไปนะครับสุ่มเสี่ยงไปอย่างน้อยก็ ขอให้ติดกำไรมาบ้างน้อยๆก็ดีก็ยังดีนะครับก็ยังดีนะครับหรือว่าเสมอตัวก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า Nintendo เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเคี่ยวทุกดอกนะครับเคี่ยวทุกดอกจริงๆนะครับเพราะว่าตัวสเปคเนี่ยอ่าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับจากสื่อต่างๆหรือว่าข้อมูลข่าวหลุดต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเพื่อนๆเองก็คงจะโดนกล่อมกันมาแล้วแหละนะครับว่าตัวสเปคของตัว Nintendo Switch ตัวใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวสเปคที่หวือหวานะครับหรือว่ากระโดดเข้ามาเทียบชั้นใกล้เคียงกับ PlayStation ห้า ได้นะครับ PlayStation ห้า ได้ก็เรียกว่าโดน ข้อมูลเหล่านี้กล่อมมาเรื่อยๆนะครับในช่วงตลอดปีที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ก็ยังมีข้อมูลเหล่านี้หลุดออกมา เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆแล้วก็ ก็ก็จะทำให้เหล่าเกมเมอร์เองเนี่ยเหมือนกับรับสภาพไปแล้วล่ะว่าโอ้ไม่ต้องไปหวังในเรื่องตัว ภาพกราฟิกของเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ตัวต่อไปมากนะครับมากนะครับแต่ว่าให้ไปดูในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่จะเอามาใช้บนตัวชิปเซตของทางเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ดีกว่านะครับว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไรในการพัฒนาตัวเกมบ้างนะครับอย่างเช่นตัว ดี แอล เอส เอส อะไรแบบนี้การ upscale ของตัวภาพนะครับให้มีตัว frame rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือการขัดเกลาในเรื่องของตัว ตัวภาพเนี่ยให้มันมีความคมมีความ สวยงามมากขึ้นนะครับมากขึ้นกับตัวเทคโนโลยีของตัวชิปเซ็ตของทาง NVIDIA นะครับที่เราก็คาดเอาไว้แล้วว่าก็คงเป็น NVIDIA แหละคงจะไม่หนีไป ใช้ชิปเซ็ตเจ้าอื่นนะครับเจ้าอื่นนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันก็โดนกล่อมมา ให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้รับเหมือนกับรับสภาพไปแล้วนะครับรับสภาพไปแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ในตัวข้อมูลใหม่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาแหละนะครับว่าราคาเนี่ยอาจจะต้องเตรียมกันเตรียมใจกันไว้เนิ่นๆนะครับที่จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมาถ้าเราย้อนจากตัวเดิมนะครับที่ออกมาจำหน่ายตัวแรกในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเปิดเผยมา สองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับก็ตัวใหม่ Nintendo Switch สอง ที่ประเมินไว้เนี่ยจะมีราคาเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญเลยนะครับหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์นะครับก็ตีไว้จากสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมาเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ตีว่าสี่ร้อยดอลลาร์นะครับดังนั้นราคาเนี่ยมันก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเรา ออยู่ในสาย Nintendo อยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ตัว Nintendo Switch รุ่นแรกสามร้อยดอลลาร์ขยับมาเป็นตัว โอ แอล อี ดี นะครับก็สามร้อยห้าสิบนะครับอ่ะตัวใหม่กลายเป็นสี่ร้อยก็เออก็อาจจะมองว่าเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากแต่สำหรับผมเองเนี่ยที่อยู่ในแค่ในยุคเจนแรกของ Nintendo Switch นะครับกับตัว Switch รุ่นแรกนะครับที่ซื้อมาในราคาอ่าประมาณสามร้อยดอลลาร์ใช่ไหมครับในยุคนั้นก็อาจจะมองว่าโอ้โหเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งหนึ่งร้อยเลยนะหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกมีราคาที่ขยับมากไปนะครับมากไปนะครับแต่เนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ เราเองไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ทาง ผู้พัฒนาหรือว่าผู้ผลิตทาง Nintendo เองนะครับที่เขาจะเป็นคนตั้งราคานะครับตั้งราคานะครับเพราะว่าถ้ามองในเรื่องของตัวต้นทุนตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆที่จะประกอบเครื่อง Nintendo เนี่ยซัพพลายเออร์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่า จ่อขึ้นราคากันแบบแทบจะทุกรายการอยู่แล้วนะถ้าเราเห็นนะครับเพราะว่าค่าครองชีพของเราเนี่ยขนาดไข่ไก่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับมันยังเพิ่มขึ้นเลยนะครับราคานะครับราคานะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ ตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นส่วนต่างๆที่จะมาประกอบให้กลายเป็น Nintendo Switch สองเนี่ยมันจะไม่มีการอัพราคาเพิ่มขึ้นกับในสภาพเศรษฐกิจยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลข่าวสารที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับในวันนี้นะครับส่วนเพื่อนๆเองนะครับมีข้อมูลอะไรที่มีความคิดเห็นว่าเออ อ่าเราเองก็มีแนวทางนะครับที่จะช่วยเพิ่มรายได้นะครับหรืออาจจะลดค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นที่ผมทำอยู่ไข่ต้มแบบนี้นะครับหรือมีวิธีอะไรใหม่ๆนะครับก็ลองมาเสนอแนะ บอกกล่าวเพื่อนๆกันได้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะรวบรวมข้อมูลมาดูนะว่าในเรื่องของการประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับ การดำรงชีวิตในปัจจุบันนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมต่างๆเนี่ยมันจะช่วย save เงินในกระเป๋าของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างก็อาจจะเอาไอเดียต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอ โซยนะครับ มาม่ากับไข่ต้มก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อืม เส้นกำลังอืดได้ที่เลยเพื่อนๆ